ครับเรียนลูกค้าของร้านตอนเรียงนะครับที่ว่าไปทุ่งข้องตามร้านค้าต่างๆนะครับบางคนก็ใช้เหรียญมาแล้วนับทุ่งละร้อยมาครับแล้วก็นับไปครบ ส่วนมากไม่เคยนับคืนเลยครับนับไปครบตลอดห้าบาทหรือสองบาทหรือหนึ่งบาทครับเพราะฉะนั้น เรียนลูกค้าครับการนับเหรียญต้องนับให้ครบนะครับมันจะทำให้เชื่อถือด้วยเพราะผมจะนำเข้า ร้านสะดวกซื้อทุกก่อนบ่าย แล้วก็น้องเขาจะนับแล้วก็ไม่ครบทำให้ผมต้องมาชดใช้เองไหมครับ ซึ่งก็เพราะฉะนั้นควักลูกค้าที่ซื้อ แล้วก็ไม่มีแบบบ่อยผมก็รับฟรีนะครับเรียนนี่ครับตอนมาแล้วเขาไม่รับวันนี้ก็ได้มาพันว่าบาทแล้ว ก็เลยมาเข้าบัญชีให้ครับ เสร็จแล้วก็เนี่ยมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ ก็ผมต้องมาชดใช้เองไหมซึ่งมันเทียบความรู้สึกครับเพราะฉะนั้นเรียนลูกค้า ที่ใส่ทุ่งเรียนละร้อยพยายามนับไปหลายคนนะครับให้มันครบให้มันจัดจีนย้ายคาดย้ายเลือครับจึงแจ้งมาเปิดทรัพย์ด้วยครับ นะครับเวลาเรามาเข้าบัญชีนะครับพอผมต้องเข้าวอลเล็ตทุกวันแล้วครับหลังจากที่ว่าค่ายข้องผ่านมาแล้วก็ต้องมาเข้าวอลเล็ต เพราะฉะนั้นคนที่จ่ายเรียนครับเนี่ยประกันเขาจะนับหมดนะครับพอนับหมดแล้วก็มันขาด พอขาดแล้วทีเนี้ยผมต้องมาชดใช้เม็ดครับเพราะฉะนั้น ควักลูกค้ากันครับเพราะว่าบางคนเขาเซลล์คนอื่นเขาไม่รับครับแต่ผมไม่ดูครับเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้การค้าขายมันฝืดเคืองครับก็ต้องมารับ นับเม็ดกับเรียนก็เลยพอมาเข้าบัญชีครับมันขาดแบบนี้ครับ ซึ่งมันเสียความรู้สึกเพราะฉะนั้นแจ้งให้ คนที่ใช้เหรียญในการซื้อสินค้าครับนับให้ครบตามจำนวนนะครับแต่ก็ใช้มาทุ่งละร้อยแบบนี้ครับเหรียญเก้าทุ่งขาดไปสองทุ่งครับ ทุ่งห้าบาททุ่งแล้วก็ทุ่งสองบาททุ่งครับ เพราะฉะนั้นเป็นรวมเบิ้ล เจ็ดบาทครับตีคาดไปวันนี้ครับ